Welcome to เอส อี Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่ง นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงของไลฟ์สไตล์เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราขอต้อนรับอาจารย์กิ๊กค่ะ อาจารย์นานาพัฒโตพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกิ๊ก
สวัสดีค่ะพี่หยุน
ค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนสิงหาคมแล้ว
อ่าใช
นะคะ
่
เราก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ถ้าตามนโยบายของท่านผู้ว่ากทมนะคะ เขาก็จะมี งาน เทศกาล สิบสอง เทศกาล สิบสอง เดือนนะคะ ซึ่งเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
มันก็สืบเนื่องมาจาก สิ่งที่เราหลายคนอาจจะทราบ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนเนาะเมื่อสมัยเรียนหนังสือเนี่ยเราก็น่าจะคุ้นเคยว่าเอ๊ะมันจะมี field trip หรือว่ามีการ ไปงานมหกรรมในช่วงเวลาของเดือนสิงหาคม นั่นก็คืองานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ
อ่า
แล้วก็ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเรานะคะ ก็จะมีการจัดงานด้วยในปีนี้นะคะระหว่างวันที่
ใช่
สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะคะ ก็จัดกิจกรรมต่อเนื่องทุกปีนะคะ
อ่าแน่นอนเลย
ค่ะแม้ว่าช่วงโควิดเนี่ยบางปีเราก็จะมีการจัดออนไลน์ด้วย
ใช่เมื่อสองปีที่ผ่านใช
นะคะอย่างปีที่แล้วเราก็จัดออน่ไลน์นะคะ แล้วก็สำหรับปีนี้นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ องค์การสหประชาชาติ ก็ได้ประกาศให้เป็นปีคศสองพันยี่สิบสอง เป็นปีสากลแห่งวิทยาศาสตร์พื้นฐาน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือเรียกว่าอะไรคะภาษาอังกฤษคะน้องกิ๊ก
International Year of Basic Science for Sustainable Development สองพันยี่สิบสอง เราเรียกย่อว่า ไอ วาย บี เอส เอส ดี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเลยองค์การสหประชาชาติเราจะคุ้นเคยกันในชื่อของ ยู เอ็น เนาะ United Nations นั้นเขาก็บอกว่าปีนี้เนี่ยจะมีเป้าหมายหรือที่เขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
yearly mission ก็คือเป้าประสงค์ของแต่ละปีที่ ยู เอ็น เขาเขียนออกมาให้กับองค์กรของตัวเองเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปีนี้เป้าหมายก็คือเพื่อกระตุ้นและเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของวิทยาศาสตร์พื้นฐานต่อการดำรงชีวิตและการมีส่วนร่วมในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนตามกำหนดไว้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง
นะ
ก็คือเป็นแผนระยะยาวเนาะแล้วก็ให้ปีนี้เป็นปีส่วนที่เริ่มต้นในการเสริมสร้างเรื่องของวิทยาศาสตร์พื้นฐานหรือว่า
ใช่ค่ะ
Basic Science ก็คือเรื่องใกล้ตัวนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ซึ่งมีผลต่อการดำรงชีวิตของเราด้วยนะคะก็คือใช้วิทยาศาสตร์
อ่าใช่ถึงเป็นเรื่องใกล้ตัวใช่
ค่ะ เหมือนกับไลฟ์สไตล์ในวันนี้ก็เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ใช
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันหลังจากที่
่ ใช่
เอ่อเราคุยกันเรื่องของงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติกันนะคะ ทีนี้วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของเรานะคะน้องกิ๊กปีนี้ก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
อ่ะจริงๆ
กว่ายี่สิบ กิจกรรมเลย
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยกิจกรรมเยอะทุกปีนะแม้กระทั่งในช่วงของปีออนไลน์ที่ผ่านมาก็มีการแจกของรางวัลการร่วมกิจกรรมแบบเรียลไทม์มีการไลฟ์มีการมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
session ในการเรียนรู้เยอะแยะเต็มไปหมดปีนี้พี่อุ่นบอกมีมากกว่ายี่สิบกิจสอง ยี่สิบกิจกรรมเลยเนาะ
ใช่ค่ะมากกว่ายี่สิบ
และปีนี้
กิจกรรม แล้วก็เราจัด onsite ด้วยนะคะ
ใช่ก็จะบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกเนาะที่เรากลับมาใช้ชีวิตกันพยายามใช้ชีวิตกันอย่างปกติอ่ะคือกลับมามีการเปิด onsite เนาะแม้กระทั่งศูนย์เราก็เปิดให้บริการเราก็จัด
ใช่ค่ะ
onsite จะนับว่าจะเป็นกิจกรรมมหกรรมแรกที่มีการจัดที่ศูนย์เลยเนาะแบบ onsite หลังจากสองปีที่เราหยุดมา
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกิจกรรมปีนี้กันบ้างดีกว่าค่ะพี่หยุน
ก็ ใช่ค่ะ กิจกรรมเราจะแบ่งเป็นเป็นสองที่นะคะ เพราะว่านอกจากที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเราแล้วตรงเอกมัยนะคะ เราก็จะมีที่ศูนย์สร้างสรรค์เยาวชนนะคะ
อืม
กระจ่างบริรักษ์นิติเกษตรอยู่ที่เขตคลองสานด้วย
อ่ะ
ซึ่งใครไปที่ไหนก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วจะอยู่ที่นี่นะคะ
ใช
ที่เอ่กมัยนะคะ กิจกรรมนะคะ อย่างเช่น กิจกรรมรู้จักตัวเรานะคะรู้จักตัวเราเนี่ยก็จะมีการเอ่อเหมือนกับว่าวัดสม-เอ่อวัดสมรรถนะร่างกายของเรานะคะ
อ่ะ
ว่าร่างกายของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่า
มีมหัศจรรย์ความเร็วลวงตา
อืม
นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกัน มหัศจรรย์วงล้อสีลุงล่องหนนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้กับ Basic Robot นะคะ จะมี
อืม
robot ชนิดต่างๆนะคะมานะคะ สำหรับใครที่สนใจเรื่องหินเรื่องแร่นะคะ ก็จะมีเรื่องแร่ในหินเหมือนกันนะคะ มีกำหมุนมหาสนุกค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ Camp Water Filter นะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของการกรองกรองน้ำพวกนี้นะคะ มีสลามซีนะคะ เป็นของเล่นที่เด็กๆเนี่ยกำลังฮิตเล่นกันเลยช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของกรดเบสในชีวิตประจำวันนะคะ เปลวเทียนในท้องทะเล นะคะ ซึ่งอันนี้คือ สิบ กิจกรรมแรกเนี่ยก็น่าสนใจทุกกิจกรรมเลยนะคะ แล้วแต่ละฐานนะคะ แต่ละบูธนะคะที่ที่มีกิจกรรมเนี้ยค่ะ เขาก็อาจจะมีของให้ติดไม้ติดมือไปเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะ ที่เป็นของเล่นค่ะ
แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนคุณผู้ชมเอ่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการอยู่ก็คงน่าจะเคยแหละเคยไปงานวันวิทย์มาบ้างก็น่าจะทราบว่าจริงๆแล้วทุกกิจกรรมเนี่ยต้องเกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์พื้นฐานแน่นอนมีหลักมีหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาทำให้เกิดกิจกรรมหรือว่าเกิดการอ่าปรากฏการณ์อะไรนั้นๆได้และแน่นอนว่านอกจากจะได้อ่าทดลองหรือว่าลองทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยก็จะได้ความรู้วิทยาศาสตร์กลับไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่หญิงบอกว่าถ้าฟังดูดีๆในกิจกรรมสิบกิจกรรมแรกเนี่ยมันมีกิจกรรมที่เอ๊ะต้องได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนอย่างสลานซีเนี่ยต้องได้แน่ๆอ่าเพราะว่าเป็นของเล่นที่พี่หยุ่นบอกว่าเด็กๆอยู่นี้เขาก็เล่นกันเนาะแต่เดี๋ยวเรานอกจากจะเป็นของเล่นเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่อ่า
ใช่ค่ะ ทุกกิจกรรมมีความรู้วิทยาศาสตร์หมดเลยนะคะ
แม้กระทั่งของเล่นเนี่ยแน่นอนเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะแล้วมันทำยังไงมันมายังไงอะไรอย่างนี้เนาะก็คือ
ใช่ค่ะเราจะได้รู้หลักการวิทยาศาสตร์ไปด้วยนะคะเรียนรู้คู่กับความสนุกสนานนะคะ
ถูกต้อง
เพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้ก็คือโดยนักวิชาการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเราได้ได้คิดกิจกรรมขึ้นมานะคะเพื่อที่จะจะเสิร์ฟเด็กๆนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
หรือว่าประชาชนที่เข้ามาใช้บริการเราในช่วงนั้นนะคะและนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของข้าวโพดสีสายรุ้งนะคะ
อ่ะ
ความลับของสี เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะคะ กล้องฉายภาพเล่าเรื่องนะคะ คานและโมเมนต์นะคะ มอเตอร์อย่างง่าย ไฟฟ้าจากน้ำนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิทยาศาสตร์ที่ที่หลากหลายแขนงมากเลยนะคะ
อืม
ได้เรียนรู้หลายเรื่องนะคะ มีนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมถามตอบนะคะ
อ่า
เป็นคำถามเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ถามตอบเพื่อชิงรางวัลนะคะที่เว่ทีกลาง
ใช
จะบอกว่าของรางวัลเยอะมาก
เอออันนี้เตรียมไว้แล้วว่าของรางวัลมากกว่าพันชิ้นแน่นอน
ที่เวทีกลาง เป็นพันอะพี่พี่หญิงว่าเป็นพัน
ใช่มากกว่าพันชิ้นแน่นอน
นะคะ เราก็อยากให้เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยได้มีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง
ใช
นะคะ
่
แล้วก็นอกจากนี้มีการแสดงไซไซโชว์
อืม
นะคะ เป็นการแสดงทางวิทยาศาสตร์นะคะว่าบางคนอาจจะเคยไปดูมายากลนะคะ
อืม
เอ๊ะ อันนี้มันเป็นมายากลหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามาชมไซโชว์นี้นะคะ การแสดงทางวิทยาศาสตร์เราอาจจะได้คำตอบก็ได้นะคะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ
อ่าใช่ เขาถึงบอกว่ามีคำพูดว่า science is magic หรือว่าวิทยาศาสตร์นั่นแหละคือเขาเรียกนะเวทมนต์
เป็นกลวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่เป็นกลวิทยาศาสตร์เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูมาจับผิดดูดิว่า พอเห็นโชว์แล้วเขาก็จะมีการอธิบายถึงที่มาที่ไปหลักการวิทยาศาสตร์ที่ใช้ เราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าเออสิ่งที่เราเห็นจริงๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์นั่นเอง
ใช่ค่ะเวลาเราไปดูมายากลเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้น
ใช่
เพราะว่ามายากลเขาไม่ได้เฉลยนะคะ แต่ว่าเอ่อการแสดงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีการเฉลยให้ด้วยว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
และนอกจากนี้นะคะสำหรับ สาม กิจกรรมที่ศูนย์สร้างสรรค์เยาวชนนะคะ ก็จะมีผลึกเกลือจอมพลังนะคะ พืชจอมงับนะคะ แล้วก็มหัศจรรย์กบตัวน้อยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ฟังจากชื่อกิจกรรมแล้วน่าสนุกทุกกิจกรรมเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราจัดในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ น้องกิ๊ก เอ่อ
อุ้ยดีมากเลยนะคะ ก็คือ
ร่วมกิจกรรมได้ฟรีเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่มาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเนี่ย โดยปกติแล้วเวลาที่เรามาชมท้องพระจำลองกรุงเทพนะคะ หรือว่ามาชมนิทรรศการเนี่ย ก็คือเสียค่าเข้าตามปกติ เพียงแต่ว่า ยี่สิบ กิจกรรมเหล่านี้นะคะ เรา เป็นกิจกรรมพิเศษให้ จัดเป็นพิเศษให้โดยที่ไม่ต้องซื้อบัตรหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม
นะคะ แล้วก็มารุ้นรับของรางวัลด้วย อ๋อ แล้วนอกจากนี้เขาจะมีพาสปอร์ตด้วยนะคะน้องกิ๊ก คือหมายถึงว่าเราไปร่วมกิจกรรมนะคะ ตามฐานแล้วก็เก็บแต้มตามที่ที่พาสปอร์ตที่เขากำหนดให้นะคะ ไปสแตมป์ตามฐานต่างๆ พอได้ครบแล้วเนี่ย เรามาส่งพาสปอร์ตนี้ที่เวทีกลางนะคะ เพื่อเราเอ่อลุ้นรับของรางวัลนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็ได้เตรียมไว้แล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะไปได้ร่วมสนุกได้รับความรู้จากฐานต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังมาลุ้นรับรางวัลพิเศษที่เวทีกลางเราได้อีกด้วยนะคะ
ก็คือเรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ ว่ารางวัลเนี่ยมีสำหรับ ผู้เข้าร่วมแหละ อืม ก็คือมีมากกว่าพันชิ้นแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่เราไม่ใช่เรื่องปกติ เป็นเรื่องที่เราพยายามจัดสรรมาเพื่อเหมือนคืนกำไรให้ คนทุกคนที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ และก็อย่างที่พี่หยุ่นบอกว่าเมื่อกี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็มีการทำเรื่องของพาสปอร์ตในการ participate ของแต่ละบูธ เพราะเราจะแบ่งเป็นบูธบูธเป็นซุ้มต่างๆ ที่ทำกิจกรรมอย่างที่พี่พี่หยุ่นได้บอกไปเมื่อกี้ พอทำเสร็จก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมสแตมป์พาสปอร์ตด้วย เพราะว่ามีของรางวัลใหญ่ให้ลุ้นอ่าบนเวทีกลาง แล้วคนที่จะเข้ามาลุ้นได้ก็ต้องร่วมกิจกรรมบนพาสปอร์ตให้เสร็จแล้วก็เข้ามา แต่คุณผู้ชมไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า random จับรางวัล แต่ว่าต่อให้เราไม่ได้รางวัลใหญ่ เราก็ยังมีรางวัลอื่นให้ลุ้น มีทั้งการตอบคำถามเวทีกลาง
แค่เอาพาสปอร์ตมาส่งเนี่ย
ใช่ก็ได้รางวัลแล้วอืม
แล้วก็ให้ให้ไปก่อนแล้วเบื้องต้นนะหนึ่งชิ้น
ใช่ ก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็น เป็นที่ระลึกให้กับในงานของมหกรรมนี้อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ใครที่จะมา ร่วมกิจกรรมเนี่ยอย่าลืมรับพาสปอร์ตแล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตด้วยอย่างน้อยจะได้มีการลุ้นรางวัลแล้วก็มีการนำพาสปอร์ตไปส่งเนี่ยอย่างที่บินบอกแค่ส่งพาสปอร์ตเพื่อเข้าร่วมสนุกชิงรางวัลเนี่ยก็ได้ของรางวัลกลับไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้ของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวใน วันนี้นะคะ เราก็จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของบทความทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นสาระความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ค่ะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของไขมันนั่นเอง ซึ่งผู้หญิงจะกลัวมากนะคะ ไขมันนะคะ ค่ะ ซึ่งไขมันนะคะ ในบทความของเอ่อเพจวิตามินดีของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเรานะคะ ก็ได้มีการเผยแพร่ไปแล้วนะคะ บางท่านอาจจะเคยได้ติดตามและอาจจะได้อ่านมาบ้างแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่า ตัวไขมันนะคะ เป็นสารที่เกิดจากสารประกอบหลายชนิดรวมกันนะคะ ซึ่งสามารถละลายได้ในตัวทำละลายอินทรีย์ แต่ว่าไม่ละลายน้ำนะคะ ซึ่งไขมันเนี่ยเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของมนุษย์เราด้วยนะคะ แต่เขาก็บอกว่าจะต้องได้รับในปริมาณที่พอดีนะคะ ถ้าหากว่าได้รับในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ จะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราด้วย อาจจะก่อให้เกิดโรคอ้วนนะคะ หรือว่าไขมันอุดตันในหลอดเลือดนะคะ ทีนี้ไขมันนะคะ ไขมันเรามีหลายชนิดไหมคะ น้องกิ๊ก
จริงๆแล้วไขมันมีมีหลายชนิดเนาะแต่ว่าที่เราที่เรารู้จักกันเอ่ออันนึงที่อาจจะได้ยินกันบ่อยๆ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงบ่อยๆว่าควรจะต้องระวังนั่นก็คือเรื่องของไขมันทรานส์นั่นเองหรือที่เราเรียกว่า trans fat เนาะ
ค่ะ เอ่อ
trans fat เนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าไขมันจำพวกไตรกลีเซอไรด์ที่มีส่วนประกอบของโมเลกุลเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว เราก็ได้ยินกันบ่อย
ค่ะ
ไขมันไม่อิ่มตัวได้ยินกันบ่อยมากเลย trans fat ก็ได้ยินบ่อยอ้าวเขาบอกว่าไขมันไม่อิ่มตัวหรือที่เราเรียกว่า unsaturated fatty acid
ค่ะ
หรือว่า ยู เอฟ เอ เนี่ยเป็นไขมันอยู่ในธรรมชาติที่จะพบกรดไขมันตัวชนิดซิสหรือทานเนาะเป็นหลักแต่กรดไขมันไม่อิ่มตัวนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างเมื่อนำมาผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วนหรือที่เราเรียกว่า partially hydrogenation เพื่อทำให้เปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งหรือของกึ่งเหลวเช่นพวกเนยเทียมเนยขาวมาการีนหรือครีมเทียมนั่นเอง
แสดงว่าในสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์พวกจำพวกเนยเทียมหรือเนยขาวหรือว่ามาการีนเนี้ยค่ะ ก็คือจะมีไขมันทรานอยู่ในนั้นหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ที่ที่เขาเราคงได้เคยบอกว่าอุ้มให้ระวังให้ระวังอาหารพวกเนยเทียมเนยขาวหรือมาการีนพวกครีมเทียมเนี่ยเขาบอกว่าอย่าทานมากเกินไปก็เพราะว่าเป็น
ค่ะ
unsaturated fat หรือว่าที่เราเรียกว่าไขมันทรานนั่นเอง อ่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าทำทำไมไอ้กระบวนการ hydrogenation หรือว่า hydrogen อ่า hydrogenated ตัวเนี้ยมันเป็นวิธีการแปรรูปน้ำมันพืชที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ สอง วิธีหลักๆ วิธีแรกคือการเติมไฮโดรเจนแบบสมบูรณ์หรือว่า full hydrogenation เป็นกระบวนการผลิตขั้นสูงที่มีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อย น้ำมันพืชที่ผ่านกระบวนการนี้จะไม่เกิดไขมันทรานส์ค่ะ แต่จะเปลี่ยนเป็นไขมันอิ่มชนิดอิ่มตัวแทนนั่นก็คือเป็น saturated fat และอีกวิธีหนึ่งคือการเติมไฮโดรเจนบางส่วนหรือที่เราเห็นได้ยินไปเมื่อกี้ก็คือ partial hydrogenation ที่ได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้
ค่ะ
กระบวนการเติมไฮโดรเจนเนี้ยมักดำเนินไปอย่างไม่สมบูรณ์จึงทำให้เกิดไขมันทรานส์ขึ้นนั่นเอง
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานน้ำมันพืชเนี่ยก็สามารถทานได้เหมือนกัน อยู่ที่เราเลือกด้วยว่าถ้าหากว่าเป็นชนิดที่มีการเติมไฮโดรเจนแบบสมบูรณ์เนี่ยก็จะไม่มีไขมันทรานส์
อ่ะ
เพราะฉะนั้นในในการเอ่อเลือกทานน้ำมันพืชชนิดนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียมาก
ใช่ ใช่
นะคะต่อร่างกายของเราแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าอาจจะต้องรับในปริมาณที่พอดีนะคะ
ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมเราถึงต้องไปทานไขมันทรานส์หรือไอ้พวกเนี่ยพวก hydrogenation จากเนี่ยอ่ะได้แต่ว่าจริงๆแล้วไขมันจากธรรมชาติเราก็พบไขมันทรานส์ได้เหมือนกัน
ค่ะ ไขมันจากธรรมชาติได้ไหมคะ อืมค่ะ
อ่าอย่างเช่นในผลิตภัณฑ์จากสัตว์เช่นเนื้อสัตว์และก็นมอ่ะแต่ว่าอาจจะพบในปริมาณเพียงเล็กน้อยซึ่งส่วนมากไขมันทรานส์เนี่ยเป็นไขมันที่ถูกผลิตเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมอาหารมากกว่า
อืมคือที่ที่เขาบอกให้ระวังที่ให้ที่อ่าเตือนเราว่าควรระมัดระวังเนี่ยก็คือเน้นไปที่เอ่อกระบวนการผลิตหมายถึงว่าการการแปรรูปพวกในในอุตสาหกรรมอาหารแบบนั้นมากกว่าใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของนวัตกรรมในการยืดอายุอาหารเสียส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเออเนี่ยคือทำให้อาหารเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็น ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนหรือเป็นไขหรือช่วยยืดอายุอาหารแล้วก็ทนความร้อนได้สูง
อืม
แล้วก็ทำให้อาหารมีเนื้อสัมผัสที่ดีกรอบนอกนุ่มในมีสีเหลืองน่ารับประทาน แล้วก็มีรสชาติใกล้เคียงกับไขมันที่มาจากสัตว์ ซึ่งไขมันที่มาจากสัตว์เนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีน้อยกว่า
อืมกว่าจะเลี้ยงสัตว์ได้กว่าจะ
อ่ะ ใช่
เอ่อเอาน้ำมันออกมาสกัดน้ำมันออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ พูดง่ายๆเลยนึกถึงเรื่องเนยเรื่องเนยเทียมแล้วก็เนยแท้
ค่ะ ค่ะราคาต่างกันด้วยนะคะ
อ่ะ หลักหนึ่งราคาต่างกันเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตที่ต่าง
ค่ะ
ค่ะเนยเนยแท้เนี่ยก็คือ butter เนี่ยเราเคยพูดถึงเรื่องเนยกันไปแล้วเนาะวิธีการทำเนยต่างๆเอยมาจากอะไรมาจากครีมที่มาจากเนื้อสัตว์เนาะก็คือครีมหรือนมเนี่ยซึ่งต้นทุนการผลิตในการเลี้ยงวัวหนึ่งตัวให้ได้นมตามจำนวนเท่านั้นเท่านี้เราพูดกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วมาผ่านกระบวนการอีก
ว่ามันสูงผ่านกระบวนการเข้าไปอีกผลิตได้ในจำนวนที่น้อยใช้ต้นทุนที่สูงแต่ว่า ไขมันทรานส์หรือว่าเนยเทียมได้มาจากน้ำมันพืชค่ะ
ค่ะ
ซึ่งน้ำมันพืชเนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำหรือผลิตเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็ได้ปริมาณที่มากกว่า ขายได้ถูกกว่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยทานขนมทานอะไรเนี่ยจะสังเกตเลยว่าคุณภาพเนี่ยมันต่างกันจริง
ค่ะ
เรื่องความหอมรสชาติเนี่ยถึงใกล้เคียงแต่มีความต่าง และถ้ามาดูถึงในเรื่องของเจาะลึกเข้าไปในเรื่องของโมเลกุลเนี่ยแน่นอนก็คือมีเรื่องของไขมันทรานส์ซ่อนอยู่เป็นภัยร้ายแบบซ่อนตัวเงียบๆครีมเทียมก็เหมือนกันเมื่อกี้เราก็ยกตัวอย่างไปครีมเทียมเนยเทียมเองเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสังเกตดูถ้าอะไรที่มาจากธรรมชาติเนี่ย shelf life หรือว่าการเก็บรักษาเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน
สั้นมากเนาะอาทิตย์หนึ่งนี่ก็คือแบบ
แล้วก็หืน ใช่
เริ่ม เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว
สมัยก่อนเราใช้น้ำมันสัตว์ในการผัดทอดต้ม
ลดกลิ่น ใช่ค่ะ
อ่าไม่ใช่ผัดทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เคยเคยเวลาเขาเจียวกากหมูแล้วเก็บน้ำมันกากหมูไว้ในตู้กับข้าว
ค่ะ
เกิน
หอมมากเลยค่ะ
หอมอร่อยค่ะ แต่สามวันเป็นไงคะ หืนใช่
ใช่ค่ะ
เพราะมันคือไขมันสัตว์
ค่ะ
แล้วก็มีการเขาเรียกว่า deterioration มีความเสีย ก็คือเสียนั่นแหละ ก็คือเซลล์อะไรวางไว้ข้างนอกใช่
เอาไปทำอีกก็ไม่อร่อยแล้วถ้านานเกินไป
อ่ะหืนเหม็นก็คือเก็บไว้ได้ไม่นาน ต้องแช่เย็น ถึงจะไม่หืน เขาต้องคิดวิธีการยืดอายุอาหารเหล่านี้ และที่สำคัญจริง ๆ ว่ามันก็มีในเรื่องของบุคคลที่แพ้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ อ่าแพ้แลคโตสแพ้เอ่อเวย์เราพูดกันเรื่องนี้ไปแล้วใน
อืมใช่ค่ะ
episode ที่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นนวัตกรรมเป็นทางเลือกจริง แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่าเมื่อกี้พี่หยุนก็บอกแล้วว่า เออ เราสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น full absolute hydrogenation หรือว่าการเปลี่ยนไขมันทรานส์เติมไฮโดรเจนแบบสมบูรณ์ ก็จะไม่มีไขมันทรานส์ แต่ว่าแน่นอน
ใช่เพราะบางท่านไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วยเนาะ
ใช่
ไม่ทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างพวกเรื่องเจที่เราเคยพูดไปเนาะ
ถูกต้อง ใช่
ก็จะเป็นทางเลือก
แน่แน่นอนไม่ใช่เรื่องแค่เจอย่างเดียวก็คือเจมีหลายแบบพวกวีแกนนี่ก็จะค่อนข้าง strict
ค่ะ
ก็คือค่อนข้างเข้มงวดในการไม่รับประทานอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลย
ค่ะ
ศูนย์นมก็ไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยเนาะไข่ก็ไม่ทาน เพราะฉะนั้นแต่จริงๆอย่างที่วินบอกไปเมื่อกี้ก็คือมันมีเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงนั่นเองทำให้อ่าการเลือกซื้อเนี่ยก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น limit เป็นข้อจำกัดหนึ่งของผู้เลือกรับประทานอาหาร
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงแหล่งพบที่พบไขมันทรานส์กันบ้าง
โอ้โฮ พี่ พี่หยุ่นทานเกือบทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยที่ที่มีนะคะ
อ่ามีอะไรบ้างคะเนี่ย
ขนมอบเนี่ย ขนมปังเนี่ย พี่หยุ่นก็ชอบทานมากนะคะ ขนมปังเบเกอรี่นะคะ ซึ่งเมนูเหล่านี้ค่ะ เขาจะใช้มาการีนนะคะ แล้วก็มีวิปครีมนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มต่างๆ ชาเขียวของพี่หยุ่นก็มีวิปครีมด้วยนะคะเนยขาว
อ่า
เนยเทียมหรือชีส ชีสนี่ก็คือทานพิซซ่าเนี่ย ก็ขอชีสแน่นๆเหมือนกันนะคะ ซึ่งเหล่านี้นะคะ มีส่วนผสมของไขมันทรานส์ทั้งนั้นเลย
แต่ต้องบอกกันนิดนึงนะคะว่าส่วนมากเนี่ยเป็นของเทียมคำว่าของเทียมหมายถึงอย่างมาการีนก็คือเนยเทียมวิปปิ้งครีมอ่า ก็มีวิปปิ้งครีม ถ้าคุณผู้ชมเลือกวิปปิ้งครีมที่เป็น dairy milk หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากนมอ่ะ มันก็จะไม่ใช่ตัวนี้เนาะ อันนี้ต้องต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าอ่ะอย่างเนยขาวเนี่ย
อ่าก็ลดลดได้หน่อยค่ะ
เขาเอ่ออย่างเนยขาวคือเนยก้อน เคยเห็นเนยที่อยู่ในถังไหมคะ แล้วสีขาวๆเลยอะ ที่เขาเอาไว้ใช้ทอดอะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเนยขาวที่เราพูดถึง
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เนยเทียม อ่ะ ที่บอกกันเมื่อกี้ หรือชีส หลายคนจะบอกว่ากินพิซซ่ากินชีสหนักๆ แต่ว่าชีสที่ว่านี่คือชีสราคาถูกนะคะ ไม่ใช่ชีสที่ทำอันเดียวกันแต่ที่ทำจากนมนะ อันนี้ต้อง ต้องบอกความเข้าใจกันใหม่
คือเขามีมีหลายคุณภาพ
มีหลายเกรด
มีหลายเกรด
อ่ะมีหลายเกรด แล้วก็คือถ้าเป็นเกรดของที่เทียมก็คือทำจากไขมันพืชเนี่ย มันก็จะถูกลง อย่างที่คุยกันมีต้นทุนการผลิตถูกลง
ค่ะ
เพราะนั้นไม่จำเป็นจำเป็นต้อง อุ้ย ถ้างั้นฉันกินชีสเยอะๆ อันนี้ก็คือมีแบบ เอ้ย ก็คือแบบไขมันทรานใช่ไหม ก็มันต้องดูด้วยค่ะว่าชีสทำจากอะไร เกรดไหน
อาจจะต้องอ่านฉลากหน่อยนะคะ
ใช่แต่ว่า แต่ว่าต่อให้ทำจากนมสัตว์ก็ทานเยอะ ก็อะไรเอ่ย คอเลสเตอรอล ฮัลโหล
ใช่ค่ะ
ใช่ คือทุกอย่างถ้ามากเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้น แต่ว่าเราสามารถเลือกได้ อ่ะ หลายคนที่เป็นวีแกน ก็จะสามารถทานชีสชนิดนี้ได้ เนื่องจากเป็นชีสจากไขมันพืช
ค่ะ
อ่า ก็ ก็คือเป็นทางเลือกนั่นแหละ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็คือมีการใช้ของพวกนี้เพื่อลดต้นทุนเสียมากกว่า
ค่ะพวกโดนัทเค้กพายคุกกี้นะคะบราวนี่นะคะแซนด์วิชนะคะโรตีป๊อปคอร์น
โอ้โรตีนี่ก็คือเห็นเลยไหมคะ
นะคะ
เนยเทียมเนาะ สีเหลืองจัดๆ แล้วก็โอ้โหตัก
แต่กลิ่นมันเย้ายวนนะคะ
เป็นก้อนๆ ตัดแบบประมาณแบบก้อนเท่าฝ่ามือ <laughs> แต่ก็คืออ่ะใส่เข้าไปเลยค่ะ เพื่อความกรอบ
ค่ะ
<laughs> ก็คือไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะ
นะคะ
คิดถึงความอร่อยอย่างเดียวเนาะ อ่ะมีอะไรอีกบ้างคะ
ใช่ค่ะ พวกนมข้นนะคะนมข้นนะคะครีมเทียมนะคะแล้วก็นมข้นจืดนมข้นเอ่อนมข้นเนี่ยมีทั้งนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดนะคะ
อืม
เครื่องดื่มสำเร็จรูปพวกนี้นะคะก็จะมีก็จะเป็นแหล่งที่พบไขมันทรานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเลี่ยงเราอาจจะต้องอ่านฉลากนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยอันตรายจากไขมันทรานนะคะก็ส่งผลเสียกับร่างกายของเรานะคะมากกว่ากรดไขมันเอี่ยม กรดไขมันอิ่มตัวนะคะที่พบในอาหารที่เรารับประทานเพราะว่าสามารถเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลรวมนะคะชนิดไขมันชนิดไม่ดีนะคะหรือว่า
ค่ะ
แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังทำให้ระดับไขมันชนิดดีนะคะหรือ เอช ดี แอล นะคะลดลงนะคะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงดังกล่าวนะคะองค์การอนามัยโลกเขาจึงมีคำแนะนำเกี่ยวกับปริมาณไขมันทรานที่รับประทานได้สูงสุดในแต่ละวันนะคะว่าต้องไม่เกิน
อ่า
หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังงานต่อวันนะคะ คิดเป็นประมาณ สอง กรัมต่อวัน หรือ ศูนย์จุดห้า กรัมต่อหน่วยบริโภคสำหรับประเทศไทยนะ ประเทศไทยเองนะคะ ก็มีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กำหนดอาหารที่ห้ามผลิตหรือนำเข้าหรือจำหน่ายนะคะ หากอาหารนั้นมีส่วนประกอบของไขมันที่ผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วน เพราะว่าปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าไขมันทรานนะคะ ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม
นะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมผลิตไขมันของไทยนะคะ จึงเปลี่ยนวิธีการมาเป็นการผลิตแบบเติมไฮโดรเจนแบบสมบูรณ์
อืม
นะคะ แล้วก็ใช้วิธีผสมกับน้ำมันพืชอื่นๆทดแทนในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ เพื่อให้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับไขมันทรานนะคะ นะคะ ก็เขาก็จะมีการเหมือนกับว่าเขาตระหนักถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ เขาก็มีการกำหนดตรงนี้นะคะ ขึ้นมาในเรื่องของการผลิตน้ำมันต่างๆนะคะด้วยนะคะ โหย พอดูตัวเลขแล้วเนี่ย ก็ปริมาณน้อยมากเลยนะคะที่สามารถทานได้ค่ะน้องกิ๊ก
น้อยมาก น้อยมากเหมือนดมเหมือนดมแล้วเกิน
น้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็แสดงใช่มันไม่ได้มีประโยชน์ด้วยอะเนาะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเราก็คือเกินอัตรา มาโดยตลอด
ทานโดนัทชิ้นหนึ่งก็น่าจะเกินแล้วมั้งคะพี่หยุ่นเนาะ
อย่าเรียกว่าชิ้นค่ะหนึ่งคำก็น่าจะเกินนะ พอนับกันเป็นกรัมแบบศูนย์จุดห้ากรัมนี่คือไม่ถึงไม่ถึงอะไรเลยอะไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสิบของหนึ่งขีด
ใช่ค่ะ ปริ- ปริมาณน้อยมากๆนะคะทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการรับประทานอาหาร
ใช่
หรือขนมที่ไม่มีไขมันทรานนะคะ สามารถดูได้จากวัตถุดิบนะคะ ที่แต่ละร้านเลือกใช้ประกอบอาหารนะคะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งบางร้านอาจจะไม่ได้ใช้เนยเทียมนะคะ หรือว่ามาการีนนะคะ หรือครีมเทียมเขาก็ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่ามีส่วนประกอบของไขมันทราน แต่ว่าใช้เนยสดแทนนะคะ
อืม
สำหรับร้านเครื่องดื่มก็อาจจะใช้นมสดแทนครีมเทียมแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่
ก็ต้องเลือกดูวัตถุดิบนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถสังเกต อาหารที่ปลอดจากไขมันทรานโดยเอ่ออ่านบนฉลากนะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ก่อนบริโภค บางยี่ห้อเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่า trans fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่ะใช่ อันนี้อย่างที่เราพูดกันเนาะว่าจริงๆเนี่ยเหมือนพี่หยุ่นบอกว่าเดี๋ยวนี้ ผู้ผลิตเองก็ตระหนักถึงทางเลือกที่คนซื้อสามารถเลือกได้เพราะฉะนั้นเขาก็ออกทางเลือกใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้เลือกสรรให้ผู้บริโภคได้เลือกสรรอย่างที่เราบอกว่ามีทางเลือกใหม่ๆสำหรับคนที่เป็นวีแกนสำหรับคนที่ไม่ทานคนที่แพ้ lactose intolerance อย่างนี้อย่างนี้ก็คือเรียกได้ว่าเราก็มีตัวเลือกมากขึ้นแล้วก็ผู้บริโภคก็มีความรู้มากขึ้นเหมือนพี่บุญพี่หยุ่นบอกว่าเราสามารถเลือก substitute หรือเลือกทางเลือกในสิ่งที่ดีขึ้นได้ตามตามกำลังทรัพย์ตามอ่า
ใช่ค่ะ
limitation ของตัวเราเองแล้ว เรียกได้ว่าทุกวันนี้ทุกคนผู้บริโภคเองก็มีการตระหนักถึงสุขภาพมากขึ้น ผู้ผลิตเองก็ต้องตามเทรนด์ลูกค้าพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องผลิตตัวเลือกมาให้ อย่างที่พี่บอกเราสามารถเลือกไว้ได้เลยว่าผลิตภัณฑ์หลายอย่างอย่างนี้เขาเขียนแปะไว้ข้างหน้าเลยว่า
ใช่ค่ะ
zero หรือเรียกว่า trans fat หรือว่า zero percent trans fat
ใช่ค่ะแล้วถ้าเป็นสินค้าชนิดเดียวกันระหว่างที่มีฉลากว่า
อ่า
Trans Fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับไม่ได้ติดอะไรเนี่ย ตัวที่ติดฉลากเนี่ยน่าจะขายดีกว่าด้วยซ้ำ
แน่นอนเลย
ค่ะ
ดูผ่านๆตาก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ที่ที่ดีกว่าอ่า
ใช่ค่ะ ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่
เพราะว่าดีต่อสุขภาพ
ใช่
เพราะว่าเราต้องจ่ายออกไป แล้วเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีนะคะ
ใช่อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชม ศูนย์จุดสอง กรัมนี่คือน้อยมาก และนี่คือปริมาณที่ร่างกายโอเคต่อหนึ่งวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น <laughs> ตัวเลือกจริงๆก็คือควรจะเลือกที่เป็น zero trans เพราะฉะนั้นพลิกฉลากอย่างที่เราบอกกันตลอดเลยนะคะว่าเป็นผู้บริโภคเป็น
ค่ะ
smart consumer อย่าลืมพลิกฉลากเอาความรู้ที่ได้มาพลิกอ่านด้วยว่าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์อะไรเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ อันนี้ก็คือ Trans Fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าหมายถึงว่าการปราศจากไขมันทรานส์จริงๆ แต่สำหรับบางยี่ห้อนะคะ Trans Fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะหมายถึงว่ายังคงมีปริมาณไขมันทรานส์อยู่ แต่ว่าในปริมาณที่น้อยมากๆ เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าปริมาณ เอ่อ ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า กรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยอนุญาตให้เขียนว่า Trans Fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บนฉลากได้
อืม
นะคะ ดังนั้นการหลีกเลี่ยงรับประทานอาหารจำพวกนี้นะคะ ก็จะส่งผลดีต่อร่างกายมากกว่านะคะ เนื่องจากว่า อ่า อาหารที่มีส่วนประกอบของไขมันแม้ว่าจะปราศจากไขมันทรานส์ แต่อาหารนั้นอาจจะมีไขมันอิ่มตัวสูงที่สามารถเป็นอันตรายได้เช่นกัน
ก็อย่างที่บอกเนาะว่าอย่าลืมว่าอะไรที่มากเกินไปก็เป็นผลลบกันไปหมดนั่นแหละเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
เลือกดีๆอ่ะเอาความรู้ที่ได้รับวันนี้ไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการตัดสินใจในการเลือกซื้อสิ่งที่เราจะบริโภคด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงจะต้องระมัดระวังแล้วก็บริโภคในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพื่อร่างกายของเราเองนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ คุณผู้ฟังนะคะ ที่กำลังติดตามฟังเราอยู่นะคะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะ สาระความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็สามารถติดตามนะคะ ข้อมูลข่าวสารของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไซแพลเน็ต ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ Spotify Google Podcast Teach and Talk สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราทั้ง เราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน S C E The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.